การอบรมให้ความรู้การจัดทำผลงานรูปเล่มการประเมิน สถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปัตตานีเขต สอง ตระหนักถึงความสำคัญของการสร้างภูมิคุ้มกันให้กับเยาวชน ให้ห่างไกลจากยาเสพติดและอบายมุข เพื่อเสริมสร้างคุณลักษณะอันพึงประสงค์ และพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดีมีวินัยและมีคุณธรรม วันพุธที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปัตตานีเขต สอง ได้จัดอบรมให้ความรู้แก่ครูผู้รับผิดชอบงานโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุขปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ห้องประชุมขุนคีรี สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปัตตานีเขต สอง โดยได้รับเกียรติจาก นางสาวกุหลาบเกลี้ยงชุมผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปัตตานีเขต สอง เป็นประธานเปิดกิจกรรมพร้อมกล่าวให้โอวาทเพื่อสร้างขวัญและกำลังใจแก่ผู้เข้าร่วมอบรม การอบรมครั้งนี้ดำเนินการโดย กลุ่มส่งเสริมการจัดการศึกษา มีวัตถุประสงค์เพื่อให้ครูผู้รับผิดชอบงาน ได้รับความรู้และแนวทางการจัดทำผลงานรูปเล่มการประเมิน ในระดับทองและระดับเพชร ภายในงานได้รับเกียรติจาก นายอัตมิงฮาซาครูโรงเรียนบ้านอินทนินเป็นวิทยากร มาบรรยายในหัวข้อ การจัดทำผลงานรูปเล่ม ห้า มาตรฐาน การสร้างนวัตกรรมการป้องกันยาเสพติดในสถานศึกษา การสร้างเครือข่ายสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข กิจกรรมในครั้งนี้ นอกจากจะเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ยังเป็นเวทีสร้างแรงบันดาลใจ ให้สถานศึกษาทุกแห่งมุ่งมั่นพัฒนา สู่การเป็นสถานศึกษาสีขาวอย่างยั่งยืน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปัตตานีเขต สอง มุ่งมั่นพัฒนาคุณภาพการศึกษา ควบคู่กับการสร้างสังคมปลอดยาเสพติด เพื่ออนาคตที่สดใสของลูกหลานไทย